สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สาม ลีกครับ คู่แรกครับ อินเตอร์มิลาน พบกับซัสเซาโลอินเตอร์มิลานผลงานช่วงหลังทำออกได้เฉียบขาดสุดๆ หลังไร้พ่าย ห้า เกมติดในลีกแถมเกมนี้ ยังได้ลงบู๊ในซานซีโรยิ่งมั่นใจมากไปอีกฉะนั้นเกมนี้แม้อยู่ต่ออินเตอร์มิลานพาเฮ คู่ที่ สอง เรอัล มาดริดพบกับลาดพันมาดลาดพันมาสมีเกมรับที่ละหลวมอยู่มาก ขณะที่เรอัล มาดริด หก เกมในลีกที่ผ่านมาหลุดแพ้ไปเพียงเกมเดียว เท่านั้นแถมมีกำลังใจที่ดีจากการไม่แพ้ เจ็ด นัดที่พบกันฟันธงเรอัล มาดริดยิงพรุน คู่ที่ สาม ลิเวอร์พูลพบกับเลสเตอร์ ซิตี้ เลสเตอร์ ซิตี้แพ้จากเกมหลังที่พบกันถึง สี่ นัดติด ขณะที่ลิเวอร์พูลได้เปรียบด้วยการได้ลงฟาดแข้งในถิ่นบวกกับฟอร์มเกมรุกที่เฉียบคมฟันธงเกมนี้ลิเวอร์พูลชูชัย คู่ที่ สี่ เบรนท์ฟอร์ดพบกับอาร์เซน่อล อาร์เซน่อลทำผลงานออกมาได้ยอดเยี่ยมด้วยสกอร์นะสี่เสมอสอง จาก หก เกมท้ายลีก แถมคู่แข่งอย่างเบรนท์ฟอร์ดยังไม่สามารถคว้าชัยได้เลยจาก สาม นัดหลังสุดในลีกฉะนั้นเกมนี้อยู่ต่ออาร์เซน่อลกอดชัย คู่ที่ ห้า นิวคาสเซิ่ลพบกับแมนเชสเตอร์ ซิตี้ แมนซิตี้โชว์ฟอร์มเดือดด้วยชนะรวด หก เกมติดในลีกแถมถลุงตาข่ายไปถึง สิบเก้า เม็ดและเสีย สี่ ประตูบ่งบอกถึงเกมรุกที่อันตรายและเกมรับที่หนาแน่แน่เกมนี้อยู่ต่อแมนเชสเตอร์ ซิตี้ยิงไม่เลี้ยง ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ